สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาล Samitivej เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
สองศูนย์หกสองสองศูนย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Doctor Variety by Samitivej กับผมมันภูนาถคุณพลินนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุหรือภาวะฉุกเฉินเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนคงเคยเผชิญหน้ากันมาบ้างไม่มากก็น้อยแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของใครทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะถ้ามันเกิดขึ้นกับเด็กทารกหรือเด็กในวัยแรกเกิดโอ้คุณพ่อคุณแม่นี่คงจะต้องตกใจ แล้วก็วิตกกังวลกันมากๆเลยนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับกับบริการพิเศษที่น่าสนใจมากมายเลยของโรงพยาบาลเด็ก Samitivej ศรีนครินทร์แต่ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามกันครับ
เคสที่หนักที่สุดของหมอก็คือเป็นเคสที่เบาที่สุด <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ ซึ่งเบาที่สุดนี่ก็คือน้ำหนักประมาณ หกร้อย
หกร้อยกรัมเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องไปรับจากเวียดนาม ทางของโรงพยาบาล Samitivej เองเนี่ยเราก็จะมีการเคลื่อนย้ายก็คือใช้ Speedy Bear
ผมว่าเราพูดกันมาขนาดนี้แล้วผมอยากเห็นแล้วแหละครับ Speedy Bear เนี่ยให้คุณหมอพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับในช่วงคนดังถามหมอดังตอบนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทารกและเด็กแรกเกิดในภาวะวิกฤตกันนะครับซึ่งเราจะมีคุณหมอคนดังครับมาให้คำตอบอย่างละเอียดเลยนะฮะแต่ก่อนที่จะไปพบกับคุณหมอของเรานะครับเรามาพบกับคำถามจากคนดังกันก่อนเลยครับ
แม่อยากทราบว่าความสำคัญนะคะในการดูแลเด็กในกรณีฉุกเฉินนะคะมีความพิเศษแล้วก็แตกต่างจากการดูแลผู้ใหญ่อย่างไรคะ
และนั่นก็คือคนดังถามนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาของหมอดังตอบกันบ้างนะครับซึ่งเราอยู่กับแพทย์หญิงหทัยทิพย์ชัยประภานะครับกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิดและปริกำเนิดนะครับสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเรานั่งกันอยู่หน้าแผนก
<chuckles>
แผนกเด็กเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้กันบ้างนะครับเป็นปกติมากนะครับแต่เราจะคุยกันในเรื่องของการเคลื่อนย้ายเด็กทารกหรือเด็กแรกเกิดนะครับที่อยู่ในภาวะวิกฤตต่างๆอันนี้ต้องถามคุณหมอสักนิดนึงว่าแล้วการเคลื่อนย้ายเขาเนี่ยมันมันมีความเหมือนหรือแตกต่างยังไงกับกับผู้ป่วยในภาวะวิกฤตที่เป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ ค่ะคือของ ของเด็กเองเราจะมี อ่า แบ่งระดับเด็กเนี่ย ก็คือเป็นทารกแรกเกิด แล้วก็เป็นเด็กโต เด็กโต โตกว่านะคะ เราจะตัดที่ สิบห้า ขวบนะคะ ถ้าเกิน สิบห้า ขวบก็จะเป็นทีมผู้ใหญ่แล้วนะคะ
อืม
โรคทางเด็กเองเนี่ย อ่า ก็จะส่วนใหญ่ที่เป็นภาวะวิกฤตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางเดินหายใจเสียส่วนมากนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อนกำหนดอย่างเงี้ยค่ะ ปอดเขายังไม่แข็งแรงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ส่วนเรื่องหัวใจอะไรเนี่ยก็เป็น อ่า ตามลงมานะคะ ส่วนถ้าเป็นเด็กโตก็เหมือนกัน ส่วนใหญ่เนี่ยระบบหายใจจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นความสำคัญในการเคลื่อนย้ายเราจะมุ่งประเด็นไปในเรื่องของการ อ่า
ระบบทางเดินหายใจ
ทางเดินหายใจนะคะ ส่วนของผู้ใหญ่เองเนี่ยมักจะเป็นแบบ เอ่อ อย่างเช่นว่าเส้นเลือดอุดตันเจ็บหน้าอกหรือเป็นหัวใจวายอะไรอย่างนั้นมากกว่านะคะ
อืม ครับ ครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันก็จะต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้เตรียมพร้อมอยู่ในพาหนะที่เราใช้ในการเคลื่อนย้าย
<clears throat> ใช่ค่ะ
นะครับและการเคลื่อนย้ายเนี่ยอ่าไหนๆพูดถึงพาหนะหรือวิธีการต่างๆแล้วมันมีวิธีไหนหรือทางไหนบ้างครับคุณหมอ
ก็ทางของโรงพยาบาล Samitivej เองเนี่ยเราก็จะมีการเคลื่อนย้ายโดยเฉพาะในทีมของเด็กเองมีทั้งการเคลื่อนย้ายทางด้าน อ่า ทางพื้นดิน ภาคพื้นดินใช่ค่ะ
ก็คือทางรถ
ก็คือใช้ Speedy Bear นะคะ
Speedy Bear คือชื่อของรถพยาบาลถูกไหม Speedy Bear ก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
ambulance ของเด็ก
เป็น Ambulance ของเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็อีก อ่า ทางหนึ่งก็คือทางพื้นอากาศ ทางภาคพื้นอากาศแล้วกันนะคะ เราก็จะใช้มี เอ่อ โดยใช้เฮลิคอปเตอร์ โดยใช้
อืม
อ่า เครื่องบินนะคะ เครื่องบินโดยสาร ซึ่งอันนี้ก็จะมีพิจารณาตามอาการของคนไข้ว่า
ครับ
เราจะใช้แบบไหนเพื่อจะได้ อ่า ร่นระยะเวลาในการเดินทางเพื่อที่ว่าจะได้สู่ อ่า จากต้นทางมาสู่ปลายทางได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับผม แล้วอย่างนี้ส่วนส่วนใหญ่เรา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 จะเลือกหรือว่าตัดสินเลือกจากอะไรดีฮะว่าอ่ะอันนี้พื้นดินอันนี้เฮลิคอปเตอร์อันนี้
อ๋อ
เครื่องบินแบบเจ็ตเลยอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อันดับแรกก็คงพิจารณาเรื่องระยะทางก่อน
ครับ
อย่างเช่น โอเค ถ้าเป็นเคสต่างประเทศอย่างงี้เราไม่ต้องตัดสินใจแล้ว เราก็ต้องใช้เครื่องบินแน่ๆนะคะ
เครื่องบินแน่นอน
ส่วนถ้าเป็น อ่า ภายในประเทศเราเอง โอเค อย่างเช่น จากเชียงใหม่มาก็มีนะคะ จากภูเก็ต สมุยมา อย่างเงี้ย เราก็ต้องพิจารณาอาการเด็กแล้ว ครั้งนี้เราก็จะต้องมาดูว่า
ครับ
เอ๊ะ เด็กอาการหนักมากไหม ถ้าหนักมากเราอาจจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ หรือเป็นเครื่องบินเหมาลำไปเลยนะคะเพื่อที่จะ
ครับผม
อ่า short ในเรื่องของระยะเวลาการเดินทาง เด็กจะได้มาสู่โรงพยาบาลของเราได้อย่าง
อืม
อ่ารวดเร็วใช่ค่ะ
เร็วที่สุด
จะได้รักษาได้ทันท่วง
ครับ
ท่วงที บางอย่างต้อง ต้องการเครื่องมือเครื่องพิเศษเป็นพิเศษ เราก็จะได้แบบ อะ ถึงมือเราได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ซึ่งถ้าเป็นเครื่องบินก็คือก็ไปที่สนามบินอะถูกไหมครับ ก็ไปที่สนามบินแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไปขึ้นเครื่องบินไปไปถึงปุ๊บก็รับเอารถมาส่งขึ้นเครื่องบินแต่ว่าบนเครื่องบินเราจะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขึ้นเครื่องบิน ก็จะมีอีก ค่ะ
มีมีมีทีมไป
ชัวร์ใช่ค่ะ
อ่ะถ้างั้นถามสักนิดหนึ่งฮะถ้ามันเป็นในเรื่องของเด็กทารกเด็กแรกเกิดแบบนี้ เวลาที่การมีการเคลื่อนย้ายเกิดขึ้นเนี่ยทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยต้องไปด้วยทุกครั้งไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะเด็กเล็ก ด เด็กทารกแรกเกิดหรือก่อนกำหนดเนี่ย จะต้องมีคุณหมอแน่ ๆ คุณหมอทางด้านทารกแรกเกิดแน่ ๆ เลย หนึ่ง คนนะคะ และที่สำคัญคือทีมนะคะ พยาบาลก็จะต้องเป็นพยาบาลจาก เอ็น ไอ ซี ยู นะคะ แล้วก็มี อ่า พยาบาลที่ อ่า คอยดูแลในเรื่องของ ถ้า ถ้าสมมุติเป็น อ่า การเคลื่อนย้ายโดยทางอากาศ เราจะมีทีม เขาเรียกมี Flight Nurse ให้ด้วยนะคะเป็นพยาบาลที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านการบินโดยเฉพาะบางทีก็จะมีคุณหมอทางด้านการบินไปด้วยนะคะ
อืม ครับ ซึ่งอย่างนี้แต่ละทีมก็จะอยู่ที่ว่าแบบอ่าผู้ป่วยของเราเป็นเด็ก
ใช่ค่ะ
ทารกและในอายุเท่าไหร่
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ททารกแรกเกิด ก็คือจะตัดที่ หนึ่ง เดือน
อ๋อหนึ่งเดือนโอเค
อาใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเกินจากนั้นเนี่ย เราก็จะมีทีมเด็ก คืออาการของเด็กเนี่ย บางทีถ้าเรามีการติดต่อสื่อสารกันแล้ว เราคิดว่า อ่า เด็กค่อนข้างโอเคนะ ไม่มีอะไรเลย ยังไงเนี่ย ถึงยังไงเนี่ยเราก็จะต้องมีแพทย์ไปด้วยทุกครั้งเสมอ
ครับ
เพราะว่าในบางครั้งเนี่ย โอเค เราคุยกันเป็นอย่างงี้ แต่ระหว่างการเดินทางมาเนี่ย อาการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อาจจะต้องมีการ
อืม
รักษาหรือมีหัตถการกันเลยในรถเลย อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ซึ่งอันนั้นจะต้องมีคุณหมอไปด้วยทุกครั้ง
ครับอาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับอะสำหรับในกรณีของคุณหมอเองก็แล้วกันนะครับคุณหมอพอจะแชร์ให้เราฟังสักนิดหนึ่งไหมเคสที่หนักที่สุดหรือใหญ่สุด
ค่ะ เคสที่หนักที่สุดของหมอ ก็คือเป็นเคสที่เบาที่สุด <chuckles> นั่นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเด็กทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ
อืม
ซึ่ง อ่า เบาที่สุดนี่ก็คือน้ำหนักประมาณ หกร้อย
หกร้อยกรัมอะเหรอ
ใช่ค่ะ ประมาณ หกร้อย กรัม ซึ่ง เอ่อ ต้องไปรับจากเวียดนาม
คุณหมอครับแล้วอย่างตอนนั้นเนี่ยเขาไปคลอดก่อนกำหนดที่นู่นแล้วเขาติดต่อมาถึงเราได้ไงครับ
ค่ะ ขั้น ขั้นตอนการติดต่อก็คือเราจะมีศูนย์รับ refer นะคะ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลแล้วก็ เอ่อ ทีมนะคะ ในคอยประสาน การประสานงานทั้งทางด้านเอกสาร อ่า ประวัติคนไข้หรืออาการของคนไข้นะคะ คือหมอกับหมอคุยกันนะคะ มีทีม อ่า รับเรื่องรับเอกสาร รับแล็บทุกอย่าง อาการของเด็กทุกอย่าง
ครับ
เสร็จแล้วก็ อ่า ติดต่อประสานกัน แล้วก็จะมีทีม evaluate ว่า เอ๊ะ ระยะทางอย่างนี้เราจะเป็นยังไง จะไป Speedy Bear จะไปเฮลิคอปเตอร์นะคะหรือว่าจะไปเครื่องบินนะคะ
อืม ครับอาพวกนี้ก็ต้องเร็วที่สุดนะครับเรียกว่าเป็นแบบนาทีต่อนาทีหรือแม้แต่เป็นวินาทีกันเลยด้วยซ้ำทีเดียวนะครับผมว่าเราพูดกันมาขนาดนี้แล้วผมอยากเห็นแล้วล่ะครับ Speedy Bear เนี่ยให้คุณหมอพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
ยินดีมากเลยค่ะ
อาถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ Speedy Bear นะครับรถพยาบาลของเด็ก
ค่ะ เชิญเลยค่ะ <chuckles>
โอเค
หนักนิดหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเชิญข้างในเลยนะคะ
ครับ
ชืบ ชืบ อา
โอ้ตายแล้ว
ค่ะ
อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ก็เหมือนเป็น อ่า ไอ ซี ยู เด็กเคลื่อนที่เลยนะคะ
ครับ
เราก็จะมี อ่า ตู้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ที่คอยให้ความร้อนให้กับเด็กนะคะ
อืม
โดยเฉพาะทารกแรกเกิดหรือเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะก็จะมีความสำคัญมากๆ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเด็กจะตัวเย็นนะคะ
อืม
ตัวนี้ก็จะคอยควบคุมอุณหภูมิให้เด็กอยู่ให้คงที่นะคะ เพราะว่าถ้าตัวเย็นปุ๊บก็จะมีปัญหากับระบบความดันระบบออกซิเจนในกระแสเลือดของเขาได้
ครับ ก็คือแปลว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่อยู่ในรถก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับเป็นเคส ๆ อะค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเคสทารกแรกเกิดคลอดก่อนกำหนด อันนี้เราจะใช้
ครับ
นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กโตแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องการเรื่องของอุณหภูมิ
ก็อาจจะไม่ต้องใส่ตู้อบ
ใช่แล้วค่ะก็นอนเตียงธรรมดา
ครับ แล้วอย่างงี้ในในในรถพยาบาลสำหรับเด็กอันเนี้ยพิเศษเนี่ยนะครับนอกจากลวดลายที่น่ารักแล้วเนี่ยมันมีมันมีอุปกรณ์พิเศษอะไรยังไงอีกบ้างที่ที่แตกต่างจากรถพยาบาลธรรมดา
อา ลืมตรงนี้สำคัญ <chuckles> ไหน ๆ พูดถึงลวดลายแล้วนะคะก็จริง
ครับ
ๆ แล้วรถ Ambulance ทั่ว ๆ ไปเองเนี่ย เราจะไม่มีการตกแต่งทั้งข้างนอกและข้างในอย่างงี้ สังเกตก็จะเป็นรถขาว ๆ ธรรมดาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะคะ
ครับผม
แต่นี้เราดิไซน์มาเพื่อเด็กโดยเฉพาะเลย Speedy Bear ก็เลยมีรูปคุณหมอหมี
ตุ๊กตาหมี คุณหมอหมี
แล้วก็ใช่ คุณพยาบาลหมีน้อยเป็นโลโก้ของโรงพยาบาล ซึ่งเด็ก ๆ เห็นแล้วเนี่ยไม่น่าจะกลัวนะคะ น่าจะลดความหวาดกลัวไป
อืม
ไปได้บ้าง ยกเว้นเบบี๋อย่างงี้นะคะ
อา
เบบี๋อย่างงี้ก็คงต้องคุณแม่นะคะคุณพ่อที่ขึ้นมาปุ๊บก็โอเค
ครับ
เห็นปุ๊บ อ้อ อันนี้นะดูแบบ เออ ค่อนข้างอุ่นใจ ดูค่อนข้างคลายความกังวลลงไปได้เยอะนะคะ
ครับ ครับ อย่างตู้อบอันนี้ก็คือจริงๆก็เป็นมาตรฐานตู้อบทั่วไปใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราสามารถ อ่า เราออกแบบไว้สำหรับการนำขึ้นมาติดตั้งบนนี้ได้เลย
เคลื่อนย้ายใช่ค่ะ อีกอย่างที่สำคัญของตู้นี้ ก็คือเราจะมีเครื่องช่วยหายใจที่มาต่อมากับตู้นี้เลยนะคะ ตู้อบที่ใช้เหมือนใช้ทั่ว ๆ ไปที่แผนกเนิร์สเซอรีเนี่ย จะไม่มีเครื่องช่วยหายใจ จะมีเฉพาะไว้สำหรับเคลื่อนย้ายเท่านั้นนะคะ
อืม ครับ ครับ
ส่วนถ้าเป็นเด็กโตอีกไม่ต้องใช้ตัวนี้ เราก็จะมีเครื่องช่วยหายใจอีกอย่างหนึ่งมาเหมือนคล้าย ๆ เป็นแล็ปท็อปเลย เราหิ้วได้ ขึ้นลงได้สะดวกค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งสำคัญในการ อ่า เดิน เดินทางนะคะ คอยช่วยดูในเรื่องของความดันนะคะ คลื่นไฟฟ้าหัวใจ ค่าออกซิเจนนะคะ แล้วก็ อ่า อุณหภูมิด้วยนะคะการหายใจของเด็กด้วยนะคะคือเราติดตัวนี้ปุ๊บ
อืม ครับ
เรา บางทีเราดูเครื่อง เราดูเด็กไปด้วยกันพร้อม ๆ กัน คือไม่ต้องไปยุ่งไปกวนอะไรเขามากเลย
อ่า เราก็จะปล่อยให้เขาได้พักผ่อนอยู่ในนี้ซึ่งตัวนี้มันก็จะมันก็จะไปติดกับสัญญาณชีพอะไรต่างๆของเขาอยู่ด้านในใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็จะตั้งอัตโนมัติ ใช่ แล้วก็สามารถตั้งวัดอัตโนมัติ จะเอากี่นาทีอะไร เราทำได้เลย
อืม โอ้อันนี้นี่คือออกซิเจนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือก็คือเหมือนที่ผู้ใหญ่ครอบปากเนี่ยเหรอฮะแต่นี้เป็นของเด็กนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ของเด็กนะคะ แล้วก็เผื่อ
โอ้ตาย น่ารักจัง
อันนี้พอดีไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ เราก็อาจจะเอาออกซิเจนมาไว้ข้าง
ครับ
ๆ เฉย ๆ กรณีถ้ามีท่อช่วยหายใจมา
อืม
เราก็เครื่องมือตัวนี้ต่อได้เลยนะคะโดยที่
ครับแต่ถ้าหากว่าไม่งั้นก็แค่มีอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับเขาเพียงพอ
อา ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ จริงๆแล้วนะฮะ ได้ยินมาว่ารถพยาบาลของทางโรงพยาบาลที่นี่ของทาง Samitivej เนี่ยมีระบบเทคโนโลยีอื่นๆพิเศษเสริมติดตั้งอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการไปรับผู้ป่วย ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทั้ง GPS นะคะ หรืออุปกรณ์ สมมุติว่าเกิดระหว่างเดินทาง เด็กเกิดมีภาวะเหมือนหยุดหายใจ
ครับ
หรือหัวใจหยุดเต้นเลย เราจะต้องทำการเหมือนปั๊มหัวใจกันเนี่ย เราก็จะมีชุดพิเศษแยกไว้ต่างหากอีกนะคะ
อืม ครับผม
เพื่อที่จะ อ่า มาช่วยในการ เขาเรียกเหมือนกู้ฟื้นคืนชีพให้เด็กอาแบบฉุกเฉินได้ภายในรถนี้เลย
กู้ ชีพแบบฉุกเฉิน ก็คือปั๊มหัวใจเด็กก็มีอยู่ในรถนี้เลย
ใช่ค่ะ ทุกอย่างคือมีพร้อมอยู่ในนี้แล้ว
ครับผม แหม เมื่อสักครู่ได้ยินคำว่า GPS น่าสนใจมากๆ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากรู้เรื่องของ GPS ที่อยู่บนรถเหมือนกัน แต่ว่าเราติดค้างกันเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับนี่แหละ GPS เข้ามาอยู่บนรถพยาบาลยังไงเพื่ออะไร แล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับ แพทย์หญิงหทัยทิพย์ชัยประภาครับ กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิดและปริกำเนิดนะครับ ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ทางโรงพยาบาล Samitivej ของเรานะครับ มีการนำ GPS มาติดลงที่รถพยาบาลที่ นั่งข้าง ถึงบ้านคนไข้ได้อย่างรวดเร็ว บอกได้ว่าตำแหน่งตอนนี้เนี่ยรถพยาบาลของเราอยู่ที่ตำแหน่งไหน เชิญคุณอ่านทางด้านนี้เลยนะครับ ก็มาชม Speedy Bear เป็นรถพยาบาลเด็กโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์นะครับ
โอ้รถน่ารักมากเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ Doctor Variety by Samitivej กันนะครับ ในช่วงนี้เกล็ดความรู้โดย Samitivej นะครับ แล้วก็ผมยืนอยู่ท่านนายแพทย์ดรภาริศเปลี่ยนขำแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉินอยู่กับผมด้วยนะครับ สวัสดีคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะยืนอยู่หน้ารถพยาบาลกันเลย แต่ว่าที่เราจะคุยกันนะครับ ผมบอกทิ้งท้ายไว้ตั้งแต่ในช่วงที่แล้วนะครับ นั่นก็คือการนำเทคโนโลยีตัวหนึ่ง ซึ่งเราได้ยินกันอยู่แล้วล่ะ และบางทีเรามีอยู่กับตัวแล้วด้วยนะฮะคุณผู้ชม แต่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ จากนี้เราจะได้ความรู้ใหม่เป็นเกล็ดความรู้นะฮะ นั่นก็คือ จี พี เอส
ใช่ครับ
Samitivej นำนำ จี พี เอส มาใช้ยังไงครับ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาล Samitivej ของเรานะครับ มีการนำ จี พี เอส มาติดในรถพยาบาลเพื่อ หนึ่ง นำทางไปถึงบ้านคนไข้ได้อย่างรวดเร็ว จะได้ไม่ต้องหลงนะครับ อันที่สองคือเราสามารถที่จะ track ได้ บอกได้ว่าตำแหน่งตอนนี้เนี่ยรถพยาบาลของเราอยู่ที่ตำแหน่งไหน มีรถติดหรือไม่
อืม
หรือว่าตอนนี้เนี่ยรถพยาบาลกำลังติด อ่า หมายถึง มีคนไข้อยู่บนรถ หรือว่าไม่มีคนไข้อยู่บนรถได้นะครับ
ครับผม
ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะติดตามได้จากข้างในแท็บเล็ตของเรานะครับหรือจากที่ในเครื่องคอมซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลของเราด้วย
อืม ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อคนไข้เรียกมา เรียกรถพยาบาลมาที่โรงพยาบาลนะครับ คนไข้ก็จะสามารถที่จะในคนไข้ที่ได้ลงทะเบียนกับของทางโรงพยาบาลไว้แล้วว่าตำแหน่งบ้านอยู่ที่ไหน
ครับ
รถพยาบาลก็จะไปถึงที่โรงพยาบาลโดยที่คนไข้ไม่หรือว่าญาติคนไข้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกอีกทางกับได้อีกเลย
บอกว่าเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวขวาก็เข้ามาสุดซอยนะคะ อย่างเงี้ยมันถึงเลยสบายๆ
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งข้อดีตรงส่วนนี้มีอะไรบ้าง
ครับ
ก็คือ หนึ่ง คือในถ้าเกิดว่าเรากำ แก้ไขปัญหาตรงส่วนนี้ได้เนี่ยเราจะมีเวลาในการคุยกับญาติคนไข้ให้เตรียมคนไข้อย่างไรบ้าง
อืม
เตรียมเอายาที่สำคัญ สามารถที่จะบอกอาการหรือว่าการช่วยเหลือเบื้องต้นกับของตัวคนไข้ได้
ครับ
ซึ่งก็จะดีกว่าที่จะต้องมาหนึ่งต้องมาคอยนั่งบอกทางแถมยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงมาถูกหรืออยู่ตรงไหนกันแน่แล้ว
ไฟแดงที่สาม เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่า สาม หรือ สี่ ค่ะ อย่างเงี้ย อ้าว ตอนนี้ก็ไม่ต้อง เพราะใช้ จี พี เอสแก้ไขไปเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยของทางโรงพยาบาลเราก็จะมีตัว จี พี เอส ซึ่งเป็นเบสอยู่ที่ตัวห้องฉุกเฉินด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรถพยาบาลมาถึงใกล้ๆที่โรงพยาบาลปุ๊บก็จะมีการ
ครับผม
alert มาที่ห้องฉุกเฉินเพื่อให้เตรียมแพทย์และพยาบาลเฉพาะทาง
อืม ครับ ครับ อันนี้เฉพาะสำหรับคนไข้ที่มาลงทะเบียน จี พี เอส เอาไว้แล้วเท่านั้นเหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับแต่ในกรณีที่คนไข้ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับคนไข้สามารถที่จะบอกตำแหน่งที่ใกล้เคียงสถานที่ใหญ่ๆได้นะครับเช่นว่าอยู่ใกล้โรงเรียนอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเมื่อคุยกับของพยาบาลที่
ครับ ครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ที่โรงพยาบาลก็จะทำหน้าที่ในการ search หาตำแหน่งนะครับว่าขณะนี้เนี่ยบ้านคนไข้อยู่พิกัดตรงไหนกันแน่
ครับ
หลังจากนั้นทางโรงพยาบาลก็จะส่งพิกัดตรงส่วนนี้มาให้ที่รถพยาบาลรถพยาบาลก็จะนำทางไปถึงจาก จี พี เอส ในรถพยาบาลก็จะนำทางไปถึงที่บ้านคนไข้ได้เช่นกัน
อืม แล้วอย่างนี้เรามีในส่วนของการอัปเดตข้อมูลซอฟต์แวร์อะไรต่างๆยังไงบ้างไหมครับคุณหมอ
ครับก็ณปัจจุบันนะครับในเครือโรงพยาบาล Samitivej ของเราก็มีการใช้บริษัทเอกชนที่เป็น subcontract ของเราคอยอัปเดตตัวแผนที่เราคอยอัปเดตซอฟต์แวร์และระบบ จี พี เอส ให้กับโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับซึ่งปกติเราจะทำกันทุกๆครึ่งปีถึงหนึ่งปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าแผนที่ของที่โรงพยาบาลใช้จะเป็นแผนที่ที่อัปเดตอยู่แล้วนะครับณขณะเวลานั้นๆ
อืม ครับ อืม ครับ เพราะเผื่อมีตัดถนนใหม่ สร้างตึกสร้างนู่นสร้างนี่ มีซอยเกิดขึ้น มีทางลัดอะไรใหม่นะครับ รับรองว่าข้อมูลไม่หายไปไหน แล้วก็มีการอัปเดตกันทันสมัยตลอดเวลานะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับนายแพทย์ดอกเตอร์พาริศเปลี่ยนขำครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับสำหรับเกร็ดความรู้โดย Samitivej ครับ และพิเศษนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะครับ โรงพยาบาลเด็ก Samitivej ศรีนครินทร์นะครับมีโปรแกรมตรวจสุขภาพมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท สอง รางวัลแน่มามอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ แค่เข้าไปที่แฟนเพจของรายการ Doctor Variety by Samitivej ของเรานะครับ นี่เราขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ คลิกไปตามลิงก์นี้เลย คลิกไลค์แล้วก็ร่วมสนุกกับการตอบคำถามกัน ก็อาจจะเป็นผู้โชคดีได้ของรางวัลกันไปนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ พี ที ที พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาล Samitivej และเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับ และกลับมาพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้ากับ Doctor Variety by Samitivej วันนี้ผมและคุณหมอลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี